สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 ของนางสาวบุญยวี ลี้กุล ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ส่วนที่ 1 ด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้นำข้อมูลกฎหมาย ระเบียบคำสั่ง และแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน คู่มือ รายละเอียดดังนี้ 1. คู่มือการปฏิบัติงานด้านพัสดุ 2. คู่มือการปฏิบัติงานการควบคุมพัสดุ 3. หนังสือราชการระเบียบกระทรวงการคลัง 4. คู่มือการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ EGP ระยะที่ 3 ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานตามลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติตามตำแหน่ง ข้าพเจ้าปฏิบัติงานภารกิจงานตามที่ได้รับมอบหมาย รายละเอียดดังนี้ วันที่ 30 กันยายน 2567 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา สกร ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 2 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมงานประเพณีอุ้มพระสรงน้ำ อำเภอวิเชียรบุรี ประจำปี 2567 วันที่ 13 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ วัดใหม่โคกเจริญ หมู่ 4 ตำบลน้ำร้อน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้า ดำเนินการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับงานที่ต้องปฏิบัติตามตำแหน่ง ดังนี้ 1. จัดทำทะเบียนคุมใบเบิกจ่ายพัสดุ 2. จัดทำทะเบียนคุมใบรับที่สั่งซื้อสั่งจ้าง 3. มีการจัดทำทะเบียนบัญชีรายการพัสดุแยกหมวดประเภทวัสดุ จัดทำแฟ้มเอกสารงานพัสดุหนังสือรับและหนังสือส่ง จัดทำแฟ้มบันทึกข้อมูลขออนุมัติจัดซื้อ จัดทำแฟ้มข้อมูลหลักผู้ขาย จัดทำแฟ้มงานเอกสารร้านค้า จัดทำแฟ้มรายงานผลการเข้าระบบ EGP จัดทำแฟ้มทะเบียนใบรับที่จัดซื้อจัดจ้าง จัดทำแฟ้มคำสั่ง จัดทำแฟ้มเลขที่กิจกรรมโครงการเบิกในระบบ EGP จัดทำแฟ้มข้อมูลอาสาสมัคร กศน. จัดทำแฟ้มบันทึกรายงานผลการปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามหนังสือราชการภายในภายนอก รายละเอียดดังนี้ วันที่ 13 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมพิธีตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศล ในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ณ วัดประชานิมิตร ตำบลท่าโรง วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 เข้าร่วมกิจกรรม วันวชิราวุธ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ณ สกร.ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 เข้าร่วมเปิดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน วิเชียรบุรีปลอดภัยใส่ใจคุณภาพ ระยะต้นน้ำ ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี ตำบลท่าโรง วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 เข้าร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้โครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน คนวิเชียรบุรีปลอดภัยใส่ใจคุณภาพชีวิต ระยะกลางน้ำ ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำรายงานข่าวประชาสัมพันธ์รายละเอียดดังนี้ ประจำเดือนตุลาคม 2567 จำนวน 10 ฉบับ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2517 จำนวน 7 ฉบับ ประจำเดือนธันวาคม 2567 จำนวน 8 ฉบับ ประจำเดือนมกราคม 2568 จำนวน 10 ฉบับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จำนวน 5 ฉบับ ประจำเดือนมีนาคม 2568 จำนวน 7 ฉบับ ข้าพเจ้าดำเนินการสรุปผลการจัดซื้อจัดจ้าง ระบบ EGP รายละเอียดดังนี้ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 จำนวน 4 กิจกรรม ประจำเดือนธันวาคม 2567 จำนวน 6 กิจกรรม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 268 จำนวน 32 กิจกรรม ประจำเดือนมีนาคม 2568 จำนวน 21 กิจกรรม ข้าพเจ้าดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมาย และมีการติดตามรายงานผลการปฏิบัติงาน และประสานงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ รายละเอียดดังนี้ วันที่ 28 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมประชุมงานประกันคุณภาพสถานศึกษาครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุม สกร.ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 เข้าร่วมโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่ 1 พัฒนาทักษะชีวิตขับขี่อย่างมีวินัยห่างไกลยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศาลาการเปรียญวัดประชานิมิตร ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 7 มีนาคม 2568 เข้าร่วมดำเนินการจัดข้อสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2/2567 ณ ห้องประชุม สกร.ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ตำบลท่าโรง วันที่ 6 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมปฐมนิเทศ ผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับครั้งที่ 2/2567 2567 ณ ห้องประชุม สกร.ระดับอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน 2.2 ด้านการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัด ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำโฟลว์ชาร์ตงานพัสดุประชาสัมพันธ์ในสำนักงาน สกร.ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ข้าพเจ้ามีการดำเนินการแจ้งข่าวสารประสานงาน และมีการติดตามผลการปฏิบัติงานด้านพัสดุ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย รายละเอียดดังนี้ ประสานงานคุณครูในการติดตามการเบิกจ่ายกิจกรรมโครงการต่าง ๆ ในกลุ่มไลน์ ประสานงานติดตามเอกสารใบส่งของร้านค้าทางไลน์ ประสานงานพัสดุในการแก้ไขเอกสารกับทางเจ้าหน้าที่พัสดุจังหวัดทางไลน์ ข้าพเจ้าเข้าร่วมดำเนินงานกิจกรรมในสังกัดกิจกรรมตามหนังสือเวียน และการเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย รายละเอียดดังนี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เข้าร่วมถวายและทำบุญงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 ณ วัดวิเชียรบำรุง ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูด้านการพัฒนารูปแบบบริหารจัดการเพื่อการแนะแนวและให้คำปรึกษา ณ ห้องประชุมสวนอาหารบ้านพลอย วิเชียรบุรี ตำบลท่าโรง ตัวชี้วัดที่ 3 คุณภาพของผลงาน ข้าพเจ้าดำเนินการเบิกจ่ายการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนงานประจำปีงบประมาณ 2568 ไตรมาส 1 ถึง 2 ระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2568 มีจำนวนทั้งหมด 63 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาสรุปผลการปฏิบัติงาน สารสนเทศการสรุปผล มีข้อเสนอแนะและแนวทางการปรับปรุงและการพัฒนาการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2568 และได้ดำเนินการทำแบบสอบถามความพึงพอใจในการบริการงานบ้านพัสดุ ตัวชี้วัดที่ 5 ผลการปฏิบัติงานดีเด่น ข้าพเจ้าดำเนินการสรุปผลการปฏิบัติงานด้านต่าง ๆ ที่ได้รับมอบหมาย และงานในหน้าที่ เข้าร่วมโครงการกิจกรรม มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ที่เป็นประโยชน์ต่อราชการ มีเนื้อหาถูกต้องครบถ้วน ง่ายต่อความเข้าใจ และสามารถนำไปสู่การปฏิบัติงานได้ จบการนำเสนอ ขอบคุณที่รับชมค่ะ